สวัสดีนักลงทุนนะครับ วันนี้ผมอาจารย์กาย Swinging Trader ก็มาพบกับพวกเราอีกแล้วนะกับ Journey Money นะครับ เทปนี้ก็เป็นเทปที่ 4 แล้วนะเผลอแป๊บเดียวนะ ครบเดือนแล้วนะ เทปที่ 4 แล้ว รายการนี้เป็นการทำงานร่วมกับทีม Idea Trade นะของบริษัทหลักทรัพย์พายนะ ที่เราจะมาให้ความรู้ เกี่ยวกับการลงทุนตั้งแต่เบสิกเบื้องต้นเลยไปจนถึงขั้นสูงขั้น advance กันเลยทีเดียวนะ พวกเราก็รอติดตามกันนะครับ สำหรับวันนี้เนื้อหาจะเป็นเกี่ยวกับความรู้ทางด้านการลงทุนองค์รวมก่อนให้เราเข้าใจองค์รวมว่าเฮ้ย ศาสตร์ทางด้านการลงทุนเนี่ยมันจะต้องศึกษาอะไรบ้างนะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปตามศึกษาหาความรู้เอานะครับผมขออนุญาตเริ่มจากสไลด์หน้าแรกของผมเหมือนเดิมนะ สไลด์หน้าแรกของผมนะ ลงทุนศาสตร์นะ แต่ก่อนที่จะไปลงทุนศาสตร์ที่ผมคิดหัวข้อนี้ผมขอยืมมาจากเพจน้องคนหนึ่งนะเขาชื่อลงทุนศาสตร์นะ ชื่อมันน่าสนใจดีผมก็เลยเอามาเป็นหัวข้อนี้ด้วยนะ แต่ก่อนอื่นผมจะต้อง ขอย้อนตามสไตล์นะ ก็คือขอย้อนกลับไปในเทปที่แล้วก่อนความรู้ในครั้งที่แล้วว่าเราเรียนอะไรกันไปบ้างนะ ครั้งที่แล้ว ก็คือ 3 สิ่งต้องหาก่อนเริ่มลงทุนมีอะไรบ้างนะ ก็มีทั้งกระบวนการที่จะต้องทำซ้ำๆได้นะ มีขั้นตอนที่แน่นอนตายตัวนะ ความสามารถในการตัดสินใจ นะครับ ว่าเมื่อไหร่ที่ เวลาที่ระบบมันผิดอะหรือกระบวนการนั้นผิด เรายังจะเชื่อระบบนั้นต่อหรือเปล่า หรือว่าเราจะเปลี่ยนวิธีการนะ แล้วก็วินัยในการลงทุนหรือนิสัยความเคยชินในการลงทุนนะ สิ่งเหล่านี้มันต้องฝึกฝนนะ ฝึกฝน จนชำนาญจนเกิดความเคยชินเนี่ย แล้วเราก็จะประสบความสำเร็จในการลงทุนได้นะครับ สำหรับวันนี้ เรื่องของการ ลงทุนศาสตร์มีอะไรบ้าง เดี๋ยวค่อยๆตามมาดูทีละหัวข้อนะ มันประกอบไปด้วย 6 หัวข้อด้วยกันนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะมาสรุปตอนท้าย หัวข้อแรกนะก็จะเป็น เรื่องของ mindset ที่ผมพูดไป 3 เทปก่อนหน้านี้จริงๆก็คือเรื่องของ mindset ทั้งหมดนะเพราะว่าผมเคยถูกสอนมาอย่างนี้ครับ ความคิดเนี่ยมันส่งผลต่อการกระทำใช่ไหมถ้าเราคิดถูกเดี๋ยวเราจะทำถูกเองแต่ถ้าเรายังมีความคิดที่ผิดอยู่อะแล้วถ้าวันนั้นเกิดเราทำถูกขึ้นมาเราก็จะยังไม่รู้ว่าเราทำความคิดเรายังผิดอยู่ใช่ไหมแต่ถ้าเราทำซ้ำไปเรื่อยๆอ่ะมันมีโอกาสในอนาคตที่เราจะผิดพลาดนะถ้าเราเริ่มต้นจากวิธีคิดที่ถูกต้องแล้วอ่ะ ผลของการกระทำต่อไปเนี่ยมันจะถูกต้องเสมออันเนี้ยก็ต้องค่อยๆดูนะเพราะว่าแต่ละ mindset ต้องบอกก่อนนะ แล้วแต่ละ กระบวนการการลงทุนหรือแนวคิดการลงทุนเนี่ย มันก็จะมีแนวความคิดที่แตกต่างออกไปแล้วเราจะเชื่อ กระบวนการไหนแนวความคิดแบบไหนแล้วมันจะส่งผลต่อการกระทำของเรานั้นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยไปดูนะอย่างเช่น คนอาจจะคิดว่าการลงทุนเป็น passive income อย่างเงี้ย ของผมอาจจะเชื่อว่าการลงทุนเนี่ยต้องตามต่างชาตินะ เราอาศัย fund flow นะเราก็ทำตามกระบวนตามความคิดความเชื่อของเราแบบนั้นไปนะครับ อันนี้คือข้อแรกคือ mindset นะครับ ข้อที่2เกี่ยวกลยุทธ์การลงทุน ผมแบ่งเป็นหัวข้อได้3หัวข้อย่อยๆนะก็คือ มันก็จะมีทั้ง value investor นะนักลงทุนระยะยาวเน้นเงินปันผลหรือพวก technical นะครับ technical analysis นักปัจจัยทางด้านเทคนิคต่างๆดูกราฟนู่นนี่นั่นตีไฟโบนัชชีนับ Elliott Wave อะไรต่างๆมันต้นดู indicator เยอะแยะนะ แล้วก็ System Trade อันนี้จะแทบจะไม่ได้ดูอะไรเลยเขาอาจจะดูเป็นตัวเลขเป็นหลักแล้วทางทีม Idea Trade ตอนนี้ก็มุ่งเน้นไปทาง System Trade นะก็คือบางอย่างอ่ะเราดูแค่ตัวเลขไม่กี่ตัวเนี่ยเราสามารถลงทุนได้ละไม่น่าเชื่อนะแต่เดี๋ยวผมก็จะ ค่อยๆสอนไปนะครับ แต่ที่สำคัญนะอันเนี้ยขอฝากไว้นะเราอย่าตีกันเลยนะ <laughs> เราอย่าตีกันเลยนะระหว่างแบบเฮ้ยอะไรดีกว่ากันเนี่ยเราอย่าตีกันนะ เราไม่ต้องแบ่ง ข้างนะมันไม่ต้องแบ่งฝักแบ่งฝ่ายบางคนน่ะอาจจะมีวิธีการ เอารวมกัน3อันเนี้ยเราก็เรียกว่า Hybrid Trading ก็มีนะก็คือรวมกันเลยประยุกต์ใช้ทั้งงบการเงินดูงบการเงินใช้เทคนิคในการเข้าซื้อแล้วก็ใช้ System Trade ในการช่วยเทรดนะ เป็นต้นนะ เสร็จแล้ว ข้อต่อไปนะก็เป็นเกี่ยวกับพวกเกณฑ์การเลือกตัวหุ้นหรือว่าเกณฑ์การเลือกสินค้าต่างๆนะครับว่าจังหวะไหนเหมาะกับช่วงเวลาไหนแล้วก็เกณฑ์การซื้อขายนะต้องแยกให้ได้ก่อนนะครับว่าเกณฑ์เลือกกับเกณฑ์ซื้อขายเนี่ยไม่เหมือนกันนะไม่เหมือนกันนะถ้าสมมุติว่านักวิเคราะห์บอกปุ๊บ ว่าหุ้นตัวเนี้ยดีมากๆเลยขอเน้นเป็นหุ้นก่อนนะเฮ้ยหรือว่าช่วงนี้น่าลงทุนในทองคำมากเลย ปรากฏปุ๊บเราซื้อปั๊บเลย <laughs> ปรากฏมันลงเพราะว่าตรงนั้นน่ะที่นักวิเคราะห์เขาบอกอ่ะ มันคือเกณฑ์เลือกเฉยๆเขาเลือกมาแล้วเราต้องไปหาจังหวะซื้อขายนะเราอย่ามาปนกันนะครับ สามคำนี้เราอาจจะเคยได้ยินแล้วแล้วผมก็เรียน3คำนี้มาประมาณ10ปีแล้วผมยังเชื่อมั่นคำนี้อยู่นะก็คือถูกตัวถูกเวลาราคาเหมาะสม นะครับ3อย่างนี้นะถูกตัวถ้าสาย VI ก็คือ Value Investor เนี่ยเขาอาจจะดูงบการเงิน ถ้าสายแบบ Technical ก็อาจจะดู Volume ผิดปกติอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเขาเรียกว่าดูเลือกไปดูหุ้นหรือ ตัว สินค้าต่างๆเรียกเป็นสินค้าก่อนนะเพราะเราอาจจะ พูดรวมใน สินค้าของตลาดทุนนะอ่ะ แล้วถูกเวลาเขาอาจจะดูแบบ ฟันโฟลดูกราฟเทคนิคดูอะไรประมาณนี้นะแล้วก็พวกราคาเหมาะสมก็คืออาจจะมีการประเมินมูลค่าเหมาะสมนะครับว่าเฮ้ยควรตอนนี้มูลค่าเหมาะสมของสินค้าตัวนั้นๆเนี่ยควรจะอยู่ที่เท่าไหร่นะแล้วก็หรือพวกแบบ กราฟเทคนิคจ๋าๆก็อาจจะตีไฟโบนัชชีหรือว่าตัวของ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ นับ Elliott Wave อะไรประมาณนี้นะว่าตอนนี้อยู่คลื่นไหนคลื่นที่3มันจะขึ้นยาวถ้าคลื่นที่4คลื่นที่5เนี่ยมันจะไม่ดีมันจะลงเป็น ABC อะไรก็ว่าไปนะอันเนี้ยเราก็ต้องรู้ก่อนแล้วย้ำนิดนึงนะครับย้ำนิดนึง ต้องย้ำแล้วก็เอาตัวหน้าผม <laughs> ตัวโตๆนิดนึง เกณฑ์การเลือกกับเกณฑ์การซื้อขายเราต้องแยกออกจากกันนะ อย่าเอามาปนกันเด็ดขาดนะนี้ผมขอย้ำไว้นิดนึงนะ เราก็ดูปุ๊บเสร็จละ ลงทุนศาสตร์ข้อต่อไปนะเป็นเรื่องของ Money Management บางคน ไม่รู้เลย Money Management คืออะไรเราสนใจแต่ตามหาว่าหุ้นเด็ดคืออะไร คริปโตตัวไหนดีตอนนี้ราคาทองเป็นยังไงเราเข้าดีไหมวันนี้ฉันจะลงเล่นตัวไหนดีอะไรประมาณนี้แต่เราลืมนึกถึงเรื่องของ Money Management ไป Money Management คืออะไรมันคือการจัดสรรเงินลงทุนนะ เพื่อรองรับความไม่แน่นอนในอนาคตที่จะเกิดขึ้น ฟังอย่างเงี้ยอาจจะดูยากนะ จริงๆมันเป็นการควบคุมความเสียหายมันเป็นเรื่องของ สัดส่วนที่พอดีโอ้ยดูเป็นวิชาการผมขอให้พูดอย่างนี้ครับ มันคือความชิล ต่อ การขาดทุน ความชิลนะ ต่อการขาดทุนบางคนขาดทุนแบบ 100,000เรายังนอนหลับสบายไหม ถ้านอนหลับสบายนั่นคือ Money Management โอเคละ เรายอมรับความเสียหายได้100,000 บาทเอาเป็นตัวเงินเลยนะ แต่กับบางคน 100,000 บาทเราไม่ชิลเว้ยเฮ้ยเราไม่ชิลเว้ยเพราะเรามีเงินลงทุนแค่ 200,000 300,000 อะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมความชิลมันต่างกันต่อการขาดทุน1ครั้งหรือ1รอบการลงทุนอะไรก็แล้วแต่นะ ถ้าพูดอย่างนี้ยังนึกไม่ออกใช่ไหมเดี๋ยวผมจะให้ดู กราฟนิดนึงนะ กราฟอันนี้นะ กราฟอันนี้เป็นหุ้นตัวหนึ่งที่หุ้นแบบ <laughs> เรียกว่าอะไรเป็นหุ้นแห่งปี <laughs> เป็นหุ้นแห่งปีนะเอาเราขออนุญาตไม่พูดตัวหุ้นนะ เนี่ยตอนเนี้ยหุ้นตัวเนี้ยเขาลงมาจาก2บาทกว่าๆ2บาท60กระโดดลงปึ้งปึ้งปึ้งแล้วมา เฮ้ยเหมือนจะ ไล่เลี่ยอยู่ประมาณบาทกว่าๆบาทกว่าๆนะเฮ้ยตอนนั้นเราก็คิดว่าเอ้ยเราควรจะ เฮ้ยมันคงไม่ลงไปต่ำกว่านี้เฮ้ยตอนนี้มันเริ่มกลับหัวขึ้น ฟืบเราตัดสินใจช้าไปนิดนึง <laughs> เราตัดสินใจช้าไปนิดนึงแทนที่เราจะซื้อตอนต่ำกว่าบาทนะเราซื้อที่บาทหนึ่งกลมๆไม่ใช่อะไรหรอกครับบาทหนึ่งผมจะได้ พูดให้เราเข้าใจเห็นภาพได้ง่ายๆบาทหนึ่งฟึบซื้อไป วันแรกตกลงมา วันที่2วันที่3และวันที่4ตกลงมาเหลือ25สตางค์เรายังไม่ขายกันเลยนะ <laughs> เราตกใจเหมือนกันเฮ้ยหุ้นตกเราตกใจเราไม่ขายนะเราตกใจเราไม่ขาย หุ้นปรับตัวลดลง 75% 75% ถ้า เรามี1ล้านบาทแล้วเราใส่ ตัวนั้นไปเต็มๆเลยอะ เพราะว่าเราเชื่อว่าตรงเนี้ย เขาจะกลับเป็นแนวโน้มขาขึ้นแล้วเฮ้ยมันคงไม่ลงไปต่ำกว่านี้แล้วนู่นนี่นั่นปรากฏ ลงไปไม่ขายตกใจไม่ขายอย่างที่บอก แล้วยังไงครับ เราเสียหายไปทั้งหมด 75% ของพอร์ตหรือการลงทุนครั้งนั้นเราลงทุนไป1ล้านเราเสียหายไป 750,000 ถามว่าตอนนั้นพวกเรายังชิลกันอยู่ไหมครับ <laughs> อันนี้ต้องถามก่อนนะ สมมุตินะสมมุติผมบอกว่าเฮ้ยถ้าเราอยากชิลถ้าเราอยากชิลนะ เราเนี่ยขอเสียหายแค่ 50,000 บาทพอหรือ 5% ของพอร์ตเรามีเท่ากัน 1 ล้านบาท เราก็เสียหาย 50,000 บาทเราก็ลงเงินแค่ 60,000 กว่าบาทหรือเราต้องการเสียหายแค่ 10% ของพอร์ตหรือ 100,000 บาทเราก็ลงทุนตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยประมาณ 130,000 ไม่เกิน 150,000 เพราะว่าเราก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะลงมาถึงขนาดนี้ไอ้นี่เราก็จุกเหมือนกันนะ <laughs> แต่ว่าเราก็จะชิลมากกว่าคนที่ลงทุนเต็มแม็กหรือ1ล้านบาทถูกไหม แค่นั้นเอง อันเนี้ยคือ Money Management ทำให้เราจัดสรรเงินลงทุนได้ถูกต้องนะเราจะชิลมากกว่าคนที่ลงเต็มแม็กนั่นเองนะอันนี้ก็ฝากไว้นะครับ ซึ่งปกติคน ไม่ค่อยสอนนะสิ่งเหล่านี้นะ ข้อต่อไปเป็นกระบวนการที่ผมเคยพูดไปตั้งแต่เทปที่แล้วละกระบวนการเราต้องทำซ้ำๆได้นะทำซ้ำๆได้แล้วก็มีขั้นตอนที่แน่นอนตายตัว ส่วนตัวผมชอบทำอะไรที่เป็นระบบ ผมก็จะ มักจะ ใช้สโลแกนของผมนะใน Swinging Trader ก็คือระบบดีไม่มีรู้งี้นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมแบบ ชอบทำอะไรที่เป็นระบบทำขั้นตอนซ้ำๆๆๆๆเรื่อยๆแล้วมันมีขั้นตอนที่แน่นอนตายตัวแล้วระบบนั้นต้องพิสูจน์แล้วว่าให้ผลถูกมากกว่าผิดนะแต่มันก็มีโอกาสผิดนะอย่าลืมนะเพราะฉะนั้น ผมก็ อยากฝากไว้กระบวนการพวกนี้นะแล้ว ใคร ยังไม่เคยเห็นอันนี้นะ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยผมมักจะ ทำอะไรที่เป็นระบบเพราะนั้นผมเคยออกหนังสือมานะ7ขั้นฟันกำไรด้วยฟันโฟลนะขออนุญาตขายของนิดนึงนะลองไปตามหาได้เขียนไว้นานแล้ว แต่สิ่งที่จริงๆแล้วมันเป็นมุกแหละผมก็อยากจะบอกว่าผมมาทำอะไรที่เป็นขั้นเป็นตอนแล้วผมอยากจะนำเสนอขั้นตอนให้กับพวกเราด้วยรวมถึงเวลาผมไปสอนที่ไหนผมก็จะบอกว่าให้พวกเราทำเป็นขั้นเป็นตอน1 2 3 4 หรือ 7 ขั้นอะไรก็แล้วแต่อันนี้เป็นคอร์สของการเก็งกำไรนะคอร์สเก็งกำไรในสไตล์ผมนะ ไม่เกี่ยวกับ fund flow นะ fund flow ก็อีกเรื่องหนึ่งเนี่ยก็เป็นเลือกเกณฑ์การเลือกตัวหุ้นกรองหุ้นมีใช้กราฟเทคนิค 1 2 การประเมินความเสี่ยงการกำหนดสัดส่วนในการเข้าเก็งกำไรอันนี้คืออะไร Money Management ที่ผมพูดไปแล้วนะ แล้วก็เขาถึงจะเข้าซื้อขายได้ถ้าเราไม่ผ่านการ กรองตรงนี้ที่ผมเรียกว่าฟิลเตอร์เนี่ย ไม่มีขั้นตอนที่แน่นอนตายตัวไม่ผ่านข้อใดข้อหนึ่งเราต้องไม่ซื้อขาย สินค้าตัวนั้นๆไปเลยนะอันนี้ผมก็ฝากไว้นะครับ อ่ะ สุดท้ายแล้วสุดท้ายคือการ reprocess อย่างที่ผมบอกครับว่าไม่มีกระบวนการไหนให้ผลถูกต้องแม่นยำ 100% ถ้าตอนไหนที่มันมี โอกาสผิดพลาดแล้วเริ่มผิดพลาดเยอะขึ้นเรื่อยๆ 1 สิ่งที่เราทำได้เลยก็คือ หยุดลงทุนหยุดลงทุนแล้วเรามาทบทวนกระบวนการว่า เฮ้ยมีขั้นตอนไหนที่เราผิดพลาดอยู่หรือเปล่า อันนี้นะครับก็ฝากเอาไว้นะว่าเฮ้ยลงทุนศาสตร์เนี่ย จริงๆแล้วมันประกอบไปด้วย 6 หัวข้อด้วยกันนะ 6 หัวข้อเรื่องของ mindset นะ mindset ความคิดมีผลต่อการกระทำความเชื่อว่าเชื่อวิธีไหนมัน ให้ผลเหมาะสมกับตัวเราต้องพูดอย่างนี้ไม่ได้ให้ผลมันเหมาะสมกับตัวเรานะกลยุทธ์มีแบบไหนบ้างเราจะลงทุนเป็นแบบ long term short term เก็งกำไร หรือสายเทคนิคหรือใช้ System Trade อันนี้นะครับแล้วก็เกณฑ์การเลือกตัวหุ้น เกณฑ์การเลือก ตัวสินค้า <laughs> ผมติดเรียกหุ้นเหลือเกิน เกณฑ์การเลือกสินค้าต้องแยกออกจากเกณฑ์การซื้อขายนะแล้วก็มีเรื่องของ Money Management ความชิลอะต่อการเสียหายต่อครั้งเนี่ย เราเสียหายเท่าไหร่แล้วเรายังนอนหลับอยู่ นะครับกระบวนการต้องมีกระบวนการที่แน่นอนตายตัวนะทำซ้ำๆได้ แล้วถ้ามีอะไรผิดพลาดเราก็สามารถ reprocess กลับไปแก้ไขกระบวนการนั้นได้ไม่ใช่เรา ฝังใจอยู่กับกระบวนการเนี้ยฉันเคยใช้ได้ผลมาตลอดแต่ว่าเมื่อไหร่ที่มันผิดพลาดเราไม่เคย reprocess มันเลยเนี่ยมันก็จะ ผิดพลาดต่อไปเรื่อยๆแล้ว ตลาดทุนน่ะมันมีการพัฒนาปรับปรุงของมันอยู่เรื่อยๆเป็นธรรมชาติอยู่แล้วนะถ้าเรายังใช้วิธีการเดิมๆเนี่ย ใช้วิธีการเดิมๆนะเราก็จะแพ้ตลาดนะครับอันนี้ก็เป็นความรู้ทางด้านองค์รวมทั้งหมดของการลงทุนนะหรือลงทุนศาสตร์นะก็หวังว่าเราจะได้รับความรู้ให้ กับการ ความรู้ในด้านการลงทุนในเบื้องต้นนี้นะแล้วคลิปต่อๆไปเนี่ยผมก็จะสอนประมาณนี้นะอาจจะสอนยำรวมกันบ้างอาจจะแยกเป็น item สอนไปเจาะลึก ของแต่ละหัวข้อบ้างนะนี่ก็ฝากไว้นะครับก็ ใครที่เห็นว่าคลิปนี้ มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะส่งต่อ ให้ความรู้กับเพื่อนๆนักลงทุนให้เยอะๆนะครับแล้วก็ถ้ามีอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้แล้วเดี๋ยวทีมงานทางทีม Idea Trade เนี่ยก็จะมาบอกผมว่าเราอยากจะนักลงทุนอยากจะ ได้หัวข้อไหนเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังนะ วันนี้กับลงทุนศาสตร์ขอลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
สนใจสอบถามเพิ่มเติม สแกน QR Code ได้เลยค่ะ